สวัสดีสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับเจอกับผมอีกแล้วครับกับหนุ่มหน้ามนคนบ้านนาครับเจอกันทีไรมีของดีๆมาฝากกันแน่นอนครับวันนี้อัปเดตนะครับผมสาขาเทพารักษ์นะวันนี้มีรถเข้ามาประมาณเกือบ10คันนะและในนั้นประมาณ7คันนะจะเป็นรุ่น4ประตูตัวเตี้ยที่ทำโปรโมชั่นต่อเนื่องนะครับแล้วบอกกันเลยว่าเพื่อนๆคนไหนที่พลาดไปที่เลขไมล์ไม่ถึง 100,000 กิโลดูในคลิปนี้นะครับมีอยู่หลายคันเลยแล้วสภาพบอกเลยว่าสวยมากๆเลขไมล์ก็น้อยด้วยอ่ะไปกันเลยครับนี่คันนี้เข้ามาวันนี้นะเพื่อนนะเป็นเจ้าตัว Isuzu D-Max ตอนเดียวก็คือ นี่แหละครับตู้ทึบสไลด์ข้างนะครับ ผมบอกแล้วคันนี้ไฮไลท์เลขไมล์น้อยมากอ่ะ ดูทะเบียนนี้ให้ดีนะ2เท่าจอนี่ครับ ตามนี้เลยเพื่อนไป ไม่ให้การเสียเวลาผมให้เพื่อนๆดูเลยครับ รถเพิ่งมานะครับนี่เป็นมือหมุนนะเพื่อนนะ มาดูเลขไมล์ครับ ดูเลขไมล์ 56,751 กิโลเมตรที่ใช้ไปเท่านั้นเอง ปีอะไรดูเอกสาร ปี 17 นั้นเพื่อนนะเครื่อง 1.9 นะครับ150 ม้านะ ว้าวมากภายในเพื่อนๆดู คันนี้เป็นเกียร์เดินหน้า6 สปีดนะเพื่อน ว้าว ไม่56,751 กิโล เป็นบานสไลด์ข้าง เพื่อนๆดูสภาพนะ นี่แหนบ เสริมลงเล่มเรียบร้อยนะแต่ล้อเป็นล้อเดิมนะล้อสเปคโรงงานนี่เพื่อน เป็นบานสไลด์ข้างนะครับ พอดีผม ไม่มีกุญแจ เดี๋ยวเปิดสไลด์ข้างก็คือสไลด์ข้างด้านท้ายนี่เปิดไม่ได้นะเพื่อนนะ เป็นของบริษัทหนึ่งที่เช่าไปนะ แล้วก็หมดสัญญาแล้วก็คืนมาเพื่อนๆ ใครอยากได้แบบนี้ทักมาด่วนๆเลย ราคา มาคุยกันหลังไมค์เอาแล้วกันนะครับ ไปคันที่2ครับนี่เป็นรุ่นที่ได้รับการ ซื้อมากที่สุดในตอนนี้ไปกันเลย3กต94นี่แหละครับโอ้โหวันนี้เพื่อนๆก็มาจากภูเก็ตบ้างหนองจอกบ้างนะครับอ่ะ นี่น็อตไม่ขยับนะเพื่อนพอดีมัน เข้ามาช่วง5 โมงตอนนี้ก็6 โมงครึ่งละ นะครับคานเดิมๆแบบนี้เพื่อนๆนี่ แผ่นเพจใสๆเลย ผมจะเน้นตรงนี้นะนี่ ยิ่งกลางคืนนี่จะเห็นชัดเลยไม่มีไอให้เห็นนะเพื่อน ไปดูเลยว่าเลขไมล์เท่าไหร่ครับคันนี้ นี่ กุญแจได้มา2ชุดเต็มนะครับคันนี้ เลขไมล์อยู่ที่ดูเลยครับ 76,604 กิโลสวยมากๆใครยัง คาใจหรือว่าใครกำลังหาข้อมูลจนจองไม่ทันนะเพื่อน รถใกล้จะหมดแล้วนะรถนี้ผมแจ้งได้เลยว่ารถใกล้จะหมดแล้วนะครับ จาก450คันเหลือมา ช็อต2มาทำโปรนะครับก็คือ180คันตอนนี้เหลือไม่ถึง ครึ่งแล้วก็น่าจะประมาณ50คันได้นะตอนนี้ที่เหลือเพื่อน ให้ดู อันนี้คันแรกจะให้ดูละเอียดหน่อยอันนี้ไมล์70,000นะ อ่ะมาดู เอกสารครับนี่แอร์เย็นฉ่ำ ปี18นะครับนี่ เป็น4ประตู 2.0 ดีเซลรุ่น E นะครับเพื่อนๆรุ่นยอดนิยมเลยนี่แหละครับสวยมากเพื่อนๆแล้วมีแครี่บอยหรือบอยแท้นะครับมาให้ทุกคันเลยชุดนี้แทบจะไม่ต้องเก็บงานสีนะมีบางคันแค่นั้นที่มีแผลมา อันนั้นเรามีใบเคลมให้อยู่แล้วไปคันต่อไปเลยเพื่อน คันนี้ทะเบียนสีเขียว แน่นอนครับเป็นแคปครับจริงๆด้วย คันนี้ไม่ได้จัดโปรราคาพิเศษนะ รุ่นนี้ ราคาจะอยู่ประมาณ 400,000 กว่าๆนั้นเพื่อนมาดูเพราะอะไรทำไมมัน 400,000 นี่ ผมดูแล้วไม่แค่ 84,123 กิโลเท่านั้นเองเป็นแคป นั่นเพื่อนนะ เป็น open cab อะเดินหน้า6 speed ปีอะไร เป็นปี18นั่นเพื่อนปี18 2.4 150 ม้า สวยมาก ดูเบาะไม่มีการฉีกขาดเลย แคปเปิดได้ นี่ แบบนี้เลยครับเพื่อน โอ้โห สวยงาม และที่สำคัญได้เป็นแคริบอยทรงสูง2ชั้น อันนี้ ราคาคุยกันหลังไมค์แล้วกันครับเพื่อนๆเพราะว่า ต้องดูในระบบนะครับเพราะรถเพิ่งเข้ามานะครับสำคัญนี้นะไปไอ้คันขาวเราไม่คุยแล้วกันเพราะคันขาวมี ราคาอยู่แล้ว 379,000 บาทเป็นตัว Z Edition นะเกียร์ธรรมดาอ่ะ คันต่อมาเลยคันเพื่อนคันนี้ ทะเบียนนี้นะครับ ไปดูเลยครับโครงสร้างครับ น็อตไม่มีขยับสักตัว คานเดิมๆให้เห็นนี่แหละครับ หัวนงหัวน็อตเนี่ยให้เห็นเลยเนี่ยไม่มีการไขนะครับ นี่ แผ่นใสๆนี่อ่ะไปดูเครื่อง ผมสตาร์ทไว้ประมาณ10 กว่านาทีละ นิ่งกริบ ไม่ต้องห่วงเรื่องเครื่องเรื่องเกียร์นะเพื่อนนะ รถพวกนี้ดูแลมาอย่างดีเราเอาไปใช้ต่อกันยาวๆอย่าลืมนะครับซื้อสดแบบ 7% เราไม่เก็บนะเพื่อนนะราคานี้คือจบแล้วจบเลยนะครับนี่ กุญแจได้มา2ชุดนะคันนี้มาดูเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่โหแอร์เย็นมาก คันนี้เลขไมล์ 86,224 กิโลเมตรสวยๆสวยมาก ชมไปพูดไปผม <laughs> หลายๆท่าน FC นะครับก็ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ที่สำคัญคือมาซื้อกันเยอะแยะมากมายทั่วประเทศไทยเลยนะครับวันนี้ก็อย่างที่แจ้ง พี่ผู้ชาย มากับแฟนนะครับนั่ง เครื่องมารับรุ่นนี้เลย379รถสวยถูกใจมากๆโอนตังเลยจ่ายวันนี้เอารถวันนี้ก็ได้เหมือนกัน นี่ ไปนะเคลลี่บอยนะครับ สีสวย รถแทบไม่มีรอยขูดขีดเลยชุดนี้นะอ้าวคันนี้มีนิดนึงนะครับนี่ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเรามีใบเก็บไมเคลมให้นะ คันต่อไปเลยครับเพื่อนๆทะเบียน นี่เลยทะเบียนนี้เลยนะครับ ชอบคันไหนนะครับเลือกคันนั้นอย่าลืมนะครับถ้าชอบแล้ว แคปหน้าจอมาด้วยนะครับอ่ะน็อต เดิมๆคือผมตั้งใจให้เพื่อนๆได้เห็นว่ารถมันเดิมจริงๆนะ อันนี้คือไม่ได้ผ่านการทำความสะอาดมาเลยนะครับก็คือมาจากหน่วยงานก็มาแบบนี้เลยนะครับ นี่แหละครับเนี่ยเพจอย่างเงี้ยครับ เนี่ย โอ้โห เนี่ยเครื่องฟิกแน่นมาก ฝากระโปรงนี่สีเดิมนะครับสติกเกอร์ รอยอาร์ครอยบุบรอยฉีดต่างๆอยู่ครบนี่แหละครับคือรถเกรด A มาดูเลขไมล์คันนี้ ไปเลย คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ เท่าไหร่เอ่ยเป็นฝ้า 72,434 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับกุญแจได้มา1ชุดนะคันนี้นะ กุญแจได้มา1ชุดนะครับ พอดี ตกเกือบจะทุ่มแล้ว 6:40 กว่าแล้วนะครับ รถเข้ามาประมาณเกือบ5 โมงเอ้ยเกือบ6 โมงนะพอดีผมอยู่พอดีอ่ะปี18ตามนี้เลยนะเพื่อนเพราะว่ารถทุกคันที่เป็น4ประตูตัวเตี้ยจะเป็นปี18ทั้งหมดนะครับ สภาพก็อยู่ที่ความพอใจที่เราซื้อนะอันนี้ผมแจ้งเพื่อนๆเลย สวยๆแบบนี้แหละครับ นี่มีแคลรี่บอย ทรงหัวเก๋งนะครับคนนั่งด้านในสามารถเปิดเลื่อนกระจกแล้วก็ อากาศถ่ายเทได้เลยนะครับนี่คือ คันนี้นะต่อไป คันนี้ครับ ทะเบียนนี้นะครับแคปหน้าจอมานะใครชอบคันไหนนะครับบอกได้เลยว่าใครไวใครได้นะรถสวยๆ นี่ครับน็อตไม่มีขยับสักนิดเดียว เนี่ยปั๊ม ABS ยังใสไม่มีฝุ่นเลยฝุ่นนิดๆหน่อยๆที่เพื่อนๆ แต่พอผมเก็บงานให้แล้วบอกเลยประทับใจทุกคนนะครับทุกคันออกไปต้องเนียบนะ แผ่นเพจใสๆนี่อ่ะมาดูเครื่องยนต์เป็นยังไงนี่แหละครับ ว้าวมาก เป็นกลุ่มที่ น่าใช้มากๆนะครับ ราคานี้โดนใจเลย ไปหลายๆท่านหาข้อมูลมาหลายปีเพื่อจะซื้อรถสักคันหนึ่งเอาไว้ใช้ที่บ้านนอกหรือเอาไว้ใช้ที่ครอบครัวกับครอบครัวเนาะ อันนี้ก็เป็นหนึ่งช้อยหนึ่งตัวเลือกเพื่อนๆนะ คันนี้กุญแจได้มาหนึ่งชุดนะครับ อ่ะมาดูโอ้แอร์เย็นมาก เลขไมล์อยู่ที่ 91,840 กิโลเมตรที่ใช้ไป เพื่อนๆดูเอานะครับ เนี่ยเกียร์เดินหน้า6 speed ทุกคันนะครับ P8 โอ้แอร์เย็นมาก นี่สวยๆ คือสภาพเป็นเดิมๆแบบเพื่อนๆพอ ผมปรับสภาพภายในภายนอกให้เคลือบสีก่อนส่งมอบนี่ผมบอกเลยว่าโห กริบเลยยิ้มไม่หุบเลยบางคนมารับรถนะ <laughs> อันนี้พูดด้วยความสัตย์จริงอ่ะคันต่อไปครับเพื่อนๆคันนี้นะครับ ชอบคันไหนนะครับ แคปหน้าจอมานะครับ ถ้าจะซื้อเลยซื้อสดไม่มีแวตไฟแนนซ์ก็รองรับนะแต่ผ่านยากหน่อยตอนนี้นี่น็อตไม่ขยับ นี่ครับ นี่คานเดิมๆเดิมๆที่เราเห็น โอเคใสๆใสๆที่เราเห็นเนี่ยฮะ มันว้าวมาก นี่นะ ถ้าคันไหนมีควันขาวขึ้นน่ะผมไม่ให้เอาไปนะเพื่อนผมจะส่งเข้าลานประมูลเลย ตีกลับเข้าหน่วยงานเลยอ่ะมาดูเลขไมล์คันนี้ครับ ไม่สวยไม่ต้องซื้อนะผมบอกเลยสโลแกนผมแหละ กุญแจหนึ่งดอกครับ นี่โอ้ยเลขไมล์ 61,251 กิโลเมตรที่ใช้ไปนะครับ รถกลุ่มนี้เพิ่งเข้ามายังไม่มีการจองนะถ้าเพื่อนๆเห็นคลิปแล้วหรือว่า กำลังรอชุดนี้อยู่ คือรอชุดที่มันเป็นเลขไมล์ไม่ถึงแสนเนี่ยก็สภาพแบบมีแคลรี่บอยนะครับ อย่าพลาดนะผมบอกเลย รถสวยกริบมากๆ ว้าวว้าวมากนี่ครับ นี่เพื่อน สวยงาม ทะเบียนนี้นะ ต่อไปเลยครับ ต่อไปคันนี้ไม่ได้ร่วมโครงการนะคันนี้นะครับแต่ว่าผมมีไฮไลท์ให้ดู คันนี้แต่มีเจ้าของแล้วนะครับมีเจ้าของแล้วก็พี่ชายที่หนองจอกนะครับพอได้ข่าวว่ารถจะเข้าก็บึงมอเตอร์ไซค์มาเพื่อที่จะมาเลือกรถที่ตัวเองตั้งใจอยากจะได้นะครับ ตอนแรกมาจะมาตั้งใจจะมาเอา379แต่ได้คันนี้ครับเพื่อนๆเลขไมล์ 43,499 ราคาขาย 419,000 บาทซื้อสดครับ พี่ชายที่มาจากหนองจอกแกไม่คิดมากเลย พอเห็นปุ๊บรีบจองเลยเพราะว่ารถที่นี่นะครับผมบอกเลยว่าคิดช้าไม่ได้รถนะผมบอกเลยเร็วมาก สวยกริบอันนี้คือมีเจ้าของแล้วนะครับ แบบไม่มีแคลิบอยรุ่นนี้ไม่ใช่ E นะเป็น J พัดนะเพื่อนนะ อันนี้ขายเรียบร้อยก็ จะมารับประมาณวันคันหน้านะครับยินดีด้วยนะครับ ไปครับอีก2คันสุดท้ายราคาโปร ทะเบียนนี้นะครับเพื่อนๆแคปหน้าจอมานะครับ ไปดูโครงสร้างกัน โอ้โห เดิมๆเดิมๆแต่ยังใสๆอยู่เลยเพื่อนดู นี่ครับ คานเดิมๆสีโรงงานเป็นอย่างนี้นะครับ โอเคใสๆอย่างเงี้ย น็อตไม่มีขยับ เยี่ยมมาก โอ้โห ไปดูเลขไมล์คันนี้เท่าไหร่ครับ สภาพสวย เลขไมล์อยู่ที่ 120,000เอาใหม่ 125,117 กิโลก็คละๆกันไปราคาเดียวนะเพื่อนๆนะ เลขไมล์เห็นไหมมีความต่างแต่ราคาเดียวกันนะครับใครทันในกลุ่มของ เลขไมล์ไม่ถึง 100,000 กิโลเมตรตอนนี้ถือว่าโชคดีมากๆเพราะรถใกล้จะหมดแล้วนะครับย้ำนะ อันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะครับใคร หา4ประตูราคาไม่ถึง 400,000 น่ะกลุ่มนี้บอก นี่แหละครับคือรถที่น่าใช้มากๆเลยนะครับ หมดแล้วหมดเลยราคานี้ไม่มีอีกแล้วนะครับไปคันสุดท้าย ทะเบียนนี้นะครับ แคปหน้าจอมานะครับ ไปดูนี่ครับน็อตไม่มีขยับ ดูตรงดูแต่ปั๊ม ABS ฟองอากาศ พอปรับสภาพแล้วผมบอกเลยเพื่อนๆจะยิ้มไม่หบอ่ะเพราะว่ามัน สะอาดมากนะครับด้วยมืออาชีพนะครับอันนี้คือเรา มีหน่วยงานปรับสภาพให้นะครับ ดู สวยงามอ่ะไปดูเลขไมล์ครับคันนี้เท่าไหร่ ว้าวคันนี้ได้กุญแจมา2ชุดนะครับครบเลย มาดูเลขไมล์ครับคันนี้ 4,999 โอ้โห เลขสวยมากๆ นี่คือเลขไมล์นะเพื่อน เดินหน้า 6 speed เอกสารดูหน่อย ปี 18 แท้ๆเลย เครื่อง 2.0 เฮ้ย 2.4 ดีเซล 150เฮ้ย 150 มานะเพื่อนนะ นี่คือกลุ่ม ที่เข้ามาใหม่วันนี้ วันที่ 20 มิถุนา67 นะเพื่อน 20 มิถุนา67 ดู ในส่วนของวิดีโอที่ผมถ่าย ผ่านหน้าจอมือถือผมเนี่ยให้เพื่อนๆได้ชมชอบคันไหนแคปหน้าจอมานะครับแล้วก็ทักผมมาสนใจครับสนใจค่ะว่ามาเลยอย่ารีรอนะครับถ้าเรา มีโครงการที่จะซื้อรถใหม่ ป้ายแดงหรือว่ามือสองสภาพสวยๆแบบนี้ พลาดไปเสียโอกาสนะครับราคาแบบนี้หาไม่มีแล้วนะครับ หาไม่มีแล้วแล้วสภาพเกรด A แบบนี้โครงสร้างแบบนี้ ก็ลองหาตลาดดู ทบทวนหรือว่าเปรียบเทียบก่อนแต่อย่าเปรียบเทียบนานนะผมบอกเลยหลายๆท่านพลาดไปแล้ว เอามันคืนมาไม่ได้เลยครับเพราะ คนที่เขา หาอยู่เหมือนเราเนี่ย พร้อมที่จะจ่ายเลยเนี่ยก็มีเยอะเลยนะครับก็ขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคน FC ทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็น กลุ่มวัยทำงานหรือว่าข้าราชการเกษียณเยอะมากก็ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทั้งหลายนะครับที่เอารถจากหนุ่มน้ำมนต์ไปใช้แล้วก็ประทับใจกันทุกคนนะครับผม นี่นะครับ ว้าวชุดนี้สวยมากๆเพื่อนๆใครอยากได้คันไหนนะครับก็ ดูวิดีโอสัก 2-3 รอบก็ได้ให้มั่นใจ แล้วหลังจากนั้นก็โทรมาหาผมได้เลยนะ เพราะว่าคิดเยอะไม่ได้นะครับรถที่นี่บอกนี้เลย <laughs> โดยเฉพาะคันนี้ ผมบอกเลยราคา 300,000 ต้นๆหรือ 200,000 ปลายนี่แหละนะครับใครอยากได้ request หรือทักมาเดี๋ยวผมดูให้นะครับในส่วนของราคาโอเคใครสนใจนะครับในส่วนของรถราคาพิเศษกลุ่มราคาพิเศษประมาณ 7-8 คันนะก็ทักหรือว่าโทรเบอร์โทรอยู่ใต้วิดีโอทุกวิดีโอนะครับแล้วก็ลิงก์ไลน์ให้ เพื่อทักทายเบอร์สอบถามเพิ่มเติมได้โอเคสำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อน ไปแล้วครับสวัสดีครับ